นั่งกันเป็นก้อนกลมเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออเสียงเพี้ยนมาก
สิ้นปีเสียงเพี้ยน อันนี้ก็คือจะเป็นแนว คิว แอนด์ เอ นะคะทุกคนที่แบบว่ามาแบบงงๆ มาแบบไม่มีไมค์ เปลี่ยนสถานที่ เพิ่มเติมคือเคสมานอนหอเราด้วยเออ
ใช่แล้ว ต่อไปนี้จะเป็นเคสมาบุกหอจินแล้วนะคะ เราจะไม่ยอมกลับบ้านแล้ว
อันนี้เราจะรวบรวมคำถามจากใน เอ่อไอ
ไอจีก็เป็นคำถามแบบที่คนถามเข้ามาแบบเยอะเยอะๆอะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยคำถามแบบจิปาถะทั่วไป
จี เออ ใช่ ส่งท้ายปีนะคะ ทุกคนก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขสำหรับปีหน้านะคะ แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ไปด้วยกันเลยนะคะ
เราต้องนับไหม ห้า
ห้าสี่
สี่ สาม
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ตุ๊กพูปังปังนี่
เย้ ต่อต่อตึกพูดนะคะ
ได้หรือเปล่า มีไหม
ไม่รู้ไม่รู้คำถามแรกนะคะ
มันมีไหม
อันนี้เป็นคำถามที่แบบเจอบ่อยมาก เวลาลงรูป ทุกคนจะถามว่าสอนแต่งรูปแนวมินิมอลหน่อยครับ จริงๆอ่ะเราเคยทำคลิปกันไปแล้วเนาะ ทุกคนก็เดี๋ยวกดไปที่คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวปักไว้ให้นะคะ สำหรับปีนี้ก็ก็ยังมีคนถามอยู่นะ เขาถามว่าช่วงนี้ชอบแต่งโทนรูปอะไร
ตอนนี้ลงไปที่ ไอ จี ล่างๆเคสป๊อปอัพขึ้นด้วยนะ
เออนะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนเราจะแต่งแบบว่าเป็นสีโทนเหลืองๆ
เหลืองเหลืองแบบเหลืองมาก
เออใช่ใช่ใช่เหลืองแบบเหลืองเหลืองอะค่ะ
ใช่ปะ
เหลืองติดน้ำตาลหน่อย แต่ว่าช่วงนี้ตั้งแต่เปลี่ยนโทรศัพท์กันอะ มันจะกลายเป็นสีครีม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 
ครีมอมน้ำตาลบวกขาว
ใช่ใช่ก็จะเป็นแบบ อันนี้ก็จะเป็นแบบโทนใหม่นะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่า
อืม
ก็ยังไม่ได้ทำคลิปใหม่เนาะ เกิดใครแบบว่าอยากให้ทำคลิปใหม่ก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ คำถามต่อไป พี่แต่งปกคลิปยังไงคะ
เอ้ย <laughs> อันนี้ก็มาพร้อมคู่กับการแต่งรูปแต่จริงมันใช้เทคนิคเดียวกับการแต่งรูปเอามาทำปกคลิปใช่ไหม
แต่งรูป ใช่ใช่แต่ว่าถ้าอย่างอย่างที่เราบอกไปอะปกคลิปเราอะจะ snap จากวิดีโอแล้วก็ค่อยเอามาแต่ง
อืม
แต่ว่าใครอยากดูคลิปแต่งปกก็คือไปย้อนดูที่คลิปเดิมได้เลยนะคะ อันนี้ก็เคยทำไว้แล้วค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้คำถามท็อปฮิตมากจริง
อะไรเอ่ย
ใช้ขาตั้งกล้องอะไรคะ
นี่ก็ยังใช้อยู่นะคะทุกคนเป็นของอะไรนะ
เราอ่านว่ายูเติงอะ
ยูเติงเออ
เออ
ยูเติง ตามจริงถ้าใครอยากตามพิกัดอะไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เอาแปะอีกแล้ว
เอาไปอีกคลิปแล้ว
สามคลิป อุ้ยจริงๆคลิปนี้คือตั้งใจทำมากเลยกองเนื้อหากันมาแบบสองอาทิตย์สามอาทิตย์เลยกว่าจะถ่ายทำคลิปที่แบบเป็นเบื้องหลังว่าเราถ่ายทำกันยังไงเนาะ
ใช
ซึ่งแบบได้กระแสตอบรับจากคนดูมาเยอะมากเลยว่าแบบได้ความรู้กับคลิปนั้นไปจริงๆอะ
่ คำถามต่อมาก็คือใช้ไมค์อะไรคะ
แล้วทีแล้วก็คือไม่ได้ใส่เดี๋ยวมาบอกใน คิว แอนด์ เอ ครั้งนี้เลยเนาะ ก็คือเราใช้ของ Saramonic Blink ห้าร้อยเคส
ห้าร้อยมันมีทั้งแบบไวเลสแล้วก็จะใช้สายต่อก็ได้ คือมันจะมีสองชิ้นอะก็จะมีแบบว่าเอามาเสียบตรงเนี้ยแล้วก็พูดได้เลย ตัวนี้ก็คือใช้ได้ทั้งกล้องแล้วก็ทั้งมือถือเลย มันแบบว่าตัดเสียงน้อยรอบข้างได้ แล้วก็เสียงชัดมาก แล้วก็แบตก็อยู่ค่อนข้างนานนะ
ปกติเราชาร์จหนึ่งครั้งก็คือใช้
ได้สองคลิปเลย
สองคลิปประมาณนั้น ถ่ายกันประมาณสามชั่วโมง สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงก็มีทุกคนใช้ดีนะคะ ก็แนะนำบอกต่ออันนี้โอเคเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ได้ติดไมค์นะคะ เพราะว่าไมค์อะอยู่บ้านบ้านเคส อันนี้ก็คือเป็นเสียงของ iPhone จับเสียงของพวกเราสองคนเลยเนาะ
ใครที่ดูคลิปคริสต์มาสไปยังคะที่แบบว่าเพิ่งลงไปคือแบบว่าโอ้ยเราชอบ mood มาก
happy มากเลยค่ะกับการทำ vlog คริสต์มาสทุกๆปีเราจะต้องแบบว่าหาช่วงเวลาของการพักผ่อนในวันคริสต์มาสให้ได้
สนุก อืมแล้วก็ปีนี้สนุกมากเพราะว่าได้ไปเที่ยวกับ The Gang ด้วย
เอ้ยพูดถึงคริสต์มาสนี่คำถามต่อไปเลย บรรยากาศคริสต์มาสที่ใฝ่ฝันอ่ะเริ่มที่จินก่อน
เราอยากให้หิมะตกที่ประเทศไทยทุกคนแล้วก็มันต้องการอากาศแบบหนาวๆฉันจะแต่งตัวจัดเต็มในแบบเดือนคริสต์มาสบรรยากาศที่มันดูแบบ festival เออเออเออมันแบบประมาณนั้น
คืนเครง เรารู้สึกว่าคนกล้าที่จะแต่งตัวใส่บูทใส่คาร์ดิแกนหนาๆแบบออกไปถ่ายรูปกันอะอันนี้เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันดีมากมันรู้สึกว่าเราแต่งแล้วเราก็มั่นใจแล้วคือเคสอะมาหาจินใส่รองเท้าบูทขายาวๆอะขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดง
อืม เออลากมาก็ไม่ก็เฉยๆไม่ได้มีอะไร
รัก <laughs> ใช่ทุกคนก็แบบไม่ได้อะไร
เคสอะชอบแนวไหน
เราเหรอบรรยากาศคริสต์มาสที่ใฝ่ฝันจริงๆอะอยากไปคริสต์มาสที่ต่างประเทศค่ะเราอยากลองไปปารีส
เออก็น่าไปเนาะ
เรารู้สึกว่าแบบท้องถนนเขาอะมันตกแต่งแบบไปตามแบบมีต้นคริสต์มาสประดับไฟประดับแล้วคนก็เดินพี
อืมมันดูด
ลุกพล่านอะไรเงี้ยเออแล้วอากาศมันก็ดูเย็นๆสบายอยากอยากไปแบบบรรยากาศแบบนั้นบ้างซึ่งแบบเราไม่เคยไปเลยก็ได้แต่ใฝ่ฝัน
อ่า ทำนองแบบเย็นๆมีแบ่บการจัดงานนู่นนี่นั่นที่แบบว่ารอบเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่แล้วก็ใช่ๆแล้วผู้คนก็แบบว่าแต่งตัวแบบออกมาเดินเล่นกันใช่แต่ vlog นี้เราก็ทำกันแล้วเนาะ
เออใช่ไหม เออมันฟินนะ
ใช่มันมันดีมากเลยจินเออแล้วที่หาอะไรคะเนี่ยพี่เคทพี่จินดื่มน้ำเยอะไหมต่อวันดื่มน้ำเยอะไหมต่อวัน
มีคนถามอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย
เออใช่ก็เขาพิมพ์มาอย่างเงี้ยในไอจีอะ
เอาก่อนกี่แก้วต่อวัน
จะบอกว่าเคทเป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยมากๆก็เลยทำให้แบบว่าผิว
ผิวมันแห้ง
ค่อน เออผิวแห้งคือเราตอนนี้ก็ยังแก้ไม่หายไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมพอดื่มน้ำเยอะมันก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยแล้วด้วยความเข้าขี้เกียจเข้าห้องน้ำอะเราก็เลยตัดปัญหาโดยการดื่มน้ำน้อยค่ะ
อืม นี่ขนาดกินน้ำน้อยยังเข้าบ่อยมากเลยนะ
สรุปแล้วก็คือดื่มน้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรประมาณนั้นไม่ไม่เคยเกิน หนึ่งจุดห้า ลิตรคือตั้งเป้า
โอ้ย
สาม ลิตรไม่เคยถึง
เยอะนะหนึ่งจุดห้าก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
ไม่แต่คนอื่นเขาแบบดื่มกัน สาม ลิตรเลยนะ
จริงเหรอแล้วก็ประมาณหนึ่งจุดห้าประมาณเนี้ยเออไม่รู้กี่แก้วอะแต่ประมาณหนึ่งจุดห้าเพราะว่ารู้สึกกินเยอะกว่านั้นแล้วแบบมันจุกอะมันแบบมันกินไม่ค่อยลงแล้วอะ
ใช่ ใช่ ใช่ๆก็ประมาณขวดน้ำ
ขวดน้ำลิตรหนึ่งจุดห้าลิตรเออ
ไอ้ไอ้ หนึ่งจุดห้าลิตรเออเห็นพี่ชอบดื่มนมยี่ห้อหนึ่งใน vlog บ่อยมากๆรีวิวได้ไหมคะ
เอาจริงๆคือนมเนี้ยคือเคสอะเป็นคนไปหามาก่อนแล้วก็คือแบบอ่ะถ่าย vlog ไปถ่ายถ่ายแบบบ่อยมากเราอะก็ไปเห็นแล้วก็แบบไปถามนางว่าเออมันโอเคไหมแล้วเคสก็บอกมันโอเคแล้วก็ไปหาซื้อตามสรุปติดทั้งคู่
มัน มันอร่อยมากค่ะทุกคนมันก็คือนม Eat Feel นะคะ
เราจะขึ้น vlog ให้ดูเลยนะคะว่าเอ้ยเรากินแบบบ่อยมากบ่อยจริงๆจนมีน้องๆอะทักเข้ามาถาม
แล้วราคาแบบว่าค่อนข้างดี ถ้าเกิดใครแบบว่าไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนเข้า Shopee ก็ได้ค่ะ แล้วก็ search คำว่า Eat Feel เขาก็จะเป็นร้าน Official อันนี้ก็สั่งผ่าน Shopee ได้เลย
เคสอาจจะเป็นคนไม่กินนมจืดที่มีรสชาติเหมือนนมผงปะ
ใช่ๆๆ
อันนี้จะมีความแบบว่าเป็นนมที่หอมนมวัวแล้วมันจะมีความแบบมันที่ไม่ถึงกับเลี่ยนนะทุกคนแล้วมันรู้สึกดื่มง่ายเคยเอาไปนี่ด้วยนะเข้าไมโครเวฟ
แล้วเหรอเอ้ยเรายังไม่เคย
ลองไปลองทำเฮ้ยมันดีมากเพื่อน
มันก็จะเหมือน feel นมสดอย่างงี้เปล่านมอุ่นๆร้อน
นมสดที่ที่เราไปกินที่ ภาคเหนือกันอะที่ตามถนนคนเดินอะ
อา ที่เขาแบบว่าจะเป็นนมสดตักออกมาจากถัง
นมสดแท้ๆเลยอะเออแบบมันดีมันมันดีมันดี
เฮ้ย เดี๋ยวไปลองมั่ง
อย่างล่าสุดเราไปสั่งใน Shopee มารอบนี้ได้เป็นแก้วมาด้วยอ้าวแก้วอยู่ตรงนั้น
ให้หยิบไหม?
หยิบหยิบหยิบคือได้แก้วมาแล้วก็ได้สติกเกอร์มาทุกคนนี่มันมีติ๊กเกอร์ด้วยเคส
เอาติ๊กเกอร์ด้วยเหรอ?
ใช่อันนี้เขาแถมมา อันนี้ก็จะเป็นแก้วลายของเขาประมาณนี้เลยนะนี่แล้วก็เป็นติ๊กเกอร์ อันนี้ใครที่แบบว่าอยากลองไปดื่มดูนะทุกคนก็ลองไปกดใน Shopee ก็ได้เนาะเผื่อแบบว่าได้เป็นพวกแก้วกับสติกเกอร์แบบนี้ลองไปติดตามในเพจเขาก็ได้นะคะ
เพื่อนที่มาถาม ซื้อตาม
ซื้อตาม
ตามๆกันไปหมดเลย คำถามต่อมากระเป๋าลายดอกเดซี่ของอะไรคะ
เอ้ยอันนี้คนถามบ่อยมากอันนี้ของเป็นของเคสนะทุกคนเคสพีมาจากเกาหลีเหรอหรืออะไร
จากเกาหลี มันเป็นกระเป๋าโค้ทค่ะ แต่ว่าเราอะฝากพีจากช็อปที่เกาหลี จำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่เดี๋ยวขึ้นชื่อรุ่นให้นะคะ แล้วมันก็แบบว่าเหมือนแบบว่าดูด ดูดสีอะ
ดูดสีเพราะว่าเป็นสีขาวแล้วเคสวันนั้นใส่
กางเกงยีนสีดำ
เออมันดูดจนแบบว่าข้างหลังมันติดเป็นสีเลยเนาะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูดีกว่า
ใครแนะนำที่ร้านที่ทำความสะอาดกระเป๋าได้ก็
เออเป็นสปากระเป๋าก็ลองคอมเมนต์มาบอกเคสนะคือเคสแบบตอนนี้แบบร้อนใจแต่ใช้น้องแล้วก็คือเกาหลีไงอยากใช้อีก
ใช่ ๆ ๆ มันน่ารักมากเลยค่ะทุกคน กระเป๋าแบบนี้มัน มันแบบอยู่นานใช่ไหม?
มัน มันใช่มันอยู่นานแต่ว่าก็ต้องสำหรับคนที่แบบรักษาเป็นหรือเปล่าอืม
เออ แต่เราก็ไม่ค่อยรักษา เราใช้กระเป๋าแบบว่า บุก บุกบันมาก เขาเรียกอะไรนะ
สุมบกสุมบก
สุมบุกสุมบุก
อ่ะช่างมัน
<chuckles> คำถามต่อมา ปีนี้พี่จินพี่เคสคิดว่า เอ๊ะ เออ คิดว่าเป็นยังไงบ้าง ปีนี้พี่จินพี่เคสคิดว่าเป็นยังไงบ้าง หมายถึงว่าแบบ
ความรู้สึกเราหรือเปล่าว่า
ความรู้สึกปีนี้เป็นยังไงบ้าง เออ เรารู้สึกว่าปีนี้มันไม่ค่อยโอเคอะ
อืมในเรื่องของ
เออ ทั้งแบบว่า คือเรา เราอะเป็นคนที่ค่อนข้าง จริงๆอะชอบทำงานที่ออฟฟิศ
อ่า
แล้วปีเนี้ย กลายเป็นว่าปีเนี้ยเรา work from home แบบว่ามากกว่าปีที่แล้วอีก มันก็มีช่วงที่หมดไฟ ช่วงที่มันเบื่อไปบ้าง
อืม
อยากออกไปข้างนอก แล้วที่บ้านเราอะ ตอนช่วงแรกนะที่แบบ work from home อะ สติ๊กมากเลยนะ เราแบบแทบไม่ได้ออกบ้านเล้ย
โอ สามเดือนสี่เดือนคือไม่เห็นเคสออกนอกบ้านเลย
ใช่ ใช่ๆ แบบไม่ออกจริงๆเลยค่ะทุกคน คือแบบเรียกได้ว่ากักตัวจริงๆอะ ยิ่งกว่าแบบติดโควิดอะ คือไม่ได้ติดโควิดอะ คือติด ติดบ้าน อืม ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบปีนี้ ไม่ค่อย ไม่ได้ไปเที่ยวไหนตามที่คาดหวังไว้ด้วย
เออ
อะไรที่แพลนไว้อะ
ใช่
แพลนก็ของเราก็คือผิดไปหมดเลย
เลื่อนไปจ้ะ
ใช่
เออของเราก็
เหมือนกันไหม?
น่าน่าจะทำนองเดียวกันก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับปีปีเนี้ยแต่ว่าเรารู้สึกสนุกตรงที่แบบเอออย่างน้อยเราก็ได้เจอกันบ่อยๆได้ทำงานอะไรเงี้ย
อ๋อเออแต่ได้ได้เจอกันบ่อยนะ เพราะช่วงอยู่บ้าน เออ แต่มันก็
อืม
มันก็อาจจะเป็นข้อดีของเราละมั้งที่แบบว่าพออยู่บ้านเพิ่มขึ้นก็เหมือน
มันมีเวลาเพิ่มขึ้น
มีเวลาเพิ่มขึ้นจัดสรรเวลาตัวเองแบบได้ทำอะไรมากขึ้น ได้รับบทเรียนอะไรจากปีนี้บ้างคะ?อืม
บทเรียนในปีที่แล้วคือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนแบบเครียดแล้วก็ เหมือนเก็บไว้กับตัวเองอะแล้วจนแบบว่าร่างกายมันเครียดไม่รู้ตัวอะ
อ่าใช่ มันก็เลยทำให้ฮอร์โมนของเราแบบว่ามันออกมาแบบในทางที่แย่ มันลบ ก็ส่งผลต่อสุขภาพ
เออ
แล้วสุดท้ายเมื่อต้นปีจินก็โดนแอดมิดไปเรียบร้อย
เอ อนั่นแหละแล้วก็เลยแบบปีนี้ก็น่าจะแบบทำให้รู้สึกว่าเราต้องเป็นห่วง take care สุขภาพตัวเองมากขึ้น
เออ ส่วนของเราก็ เออ อ๋อ พอสองปีทำงานปุ๊บ เราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบมุมมอง
ความคิดของตัวเองเปลี่ยนไป
เออมันเริ่ม มันเริ่มเปลี่ยนไป เราเริ่มมองแบบว่าระยะยาวมากขึ้น ปีนี้เป็นปีที่เราแบบว่าอยากหามุมมองของแผนอนาคตเงินในอนาคตตัวเองอะ
อันยาวไกลสี่สิบห้าสิบหกสิบ
ใช่ๆ แบบว่าแบบตั้งเป้าหมายว่าเออ
อื ม
ถ้าในอีกอนาคตข้างหน้าเราแบบว่าจะใช้เงินเท่าไหร่อะ เราควรจะเริ่มแพลนตั้งแต่อายุเท่าเนี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ
อืม
ปีนี้ก็เริ่ม เริ่มซื้อประกันละ <chuckles> ไม่ได้ขายประกันนะคะ
ไม่ได้
<chuckles> แต่ว่าแบบ เรา เราแบบ
ขายประกันจ้ะ
<chuckles> เพิ่งรู้ว่าแบบ เออ การทำประกันเขาเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย อันนี้ก็เพิ่งรู้อีก
อื ม
สิ่งของที่ซื้อแล้วประทับใจที่สุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด
คือเราเพิ่งซื้อมาเลยล่าสุดแบบว่าเป็นของรางวัลแบบว่าช่วงสิ้นปีเป็นของชิ้นหนึ่งเลยใช่ไหมเราเลือกให้เป็นไดสัน
อ๋อ เพิ่งซื้อมาเลยนี่นะตอนธันวา
ใช่คือเราอ่ะอยากซื้อตัวเนี้ยมานานมากแบบมากๆแล้วเฮ้ยมันน่าซื้ออะทุกคนแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่ามันเกินตัวตัวเองไปแบบมากๆในสมัยก่อนอะคือตอนเนี้ยเหมือนเราก็พยายามทำงานหาเงินแล้วก็ให้รางวัลตัวเองบ้างก็เอามาใช้แล้วก็ป้ายยาเคสต่อเคสจะได้ไปซื้อตามมันแค่นั้นเลย
อันนี้เราติดใจใดค่ะ แต่ว่าตอนนี้ทรัพย์น้อยอยู่ค่ะ สตางค์อยู่ยังไม่สามารถซื้อได้ตอนนี้
ติ๊กตอก
คือซื้อของเยอะ
ซื้อเยอะมากเสื้อผ้า skincare skincare นี่โดนไปหลายเลยเสื้อผ้าก็โดนหลาย
จริงว่าเราจะประทับใจอะไรวะ
ที่กำลังจะมีแผนซื้ออะ
อ๋อ ใช่ เรามีแพลนจะซื้อรถ จริงๆคือจองไปแล้วค่ะ ถ้าคลิปนี้ออกไปก็คือเรา
อืม
เราจองรถไปแล้ว แล้วก็เป็นรถที่ซื้อให้กับที่บ้าน ซื้อให้กับครอบครัวใช้
อืม
อันนี้ก็เป็นตังเก็บที่เก็บมาตั้งแต่เริ่มต้นทำงาน
แอบเห็นนะตอนไปดูรถอะแอบเห็นถ่าย vlog ไว้
ใช่ ถ่ายเก็บไว้อยู่ค่ะ เผื่อคิดว่าแบบเผื่อเผื่อ
เผื่อจะได้ทำอื
เผื่อจะได้ทำ เผื่อแบบ เออเห็นคนเห็นแล้วแบบอยากให้รีวิว
ม
เราก็เลยแอบถ่ายเก็บไว้แล้ว ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากให้รีวิวก็ ก็พิมพ์มาแจ้งไว้ก็ได้
คอมเมนต์พอเพื่อนไม่ต้องแจ้ง
อ๋อแจ้ง ขอโทษค่ะ
คอมเมนต์ข้างใต้
<chuckles> พูดซะทางการเชียว <chuckles>
คือเดี๋ยวจะมองแบบว่ามองว่าเราเอ้ยรวยร่ำรวยก็คือไม่ใช่คือเราก็ก็ไปเป็นเป็นหนี้เขา
ผ่อนค่ะ เป็นหนี้ค่ะ เป็นหนี้นะคะ อันนี้คือออกรถไม่ได้จ่ายสดไม่ได้อะไรนะคะก็คือไปผ่อนเขา
เออเป็นหนี้ไปเป็นหนี้เขาค่ะ
เราต้องมีหนี้อีกหกปี นี่ไงคะ ถึงได้บอกว่าเราต้องวางแผนการใช้เงินในอนาคตต่อ <chuckles> ชุดที่ชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่ะเรายกให้เป็นชุดนี้แล้วกันเราอ่ะให้เคสดูแบบเดทตัวเนี้ยแล้วเคสบอกว่าจินใส่ได้เหรอเนี่ยเคสพูดอย่างเงี้ยจำได้ปะ
ใช่ เพราะว่าจินอะ จินอะจะชอบมาบ่นกับเคสอะ คือเคสอะจะบอกจินว่า เอ้ย จิน จริงๆจินใส่ได้นะ แต่จินจะไม่ค่อยมั่นใจ
พอใส่แล้วก็แบบว่าเฮ้ยเราใส่ทรงนี้ได้นี่แล้วก็แบบชอบมาก
เป็นชุดที่ได้มาแล้วแบบ เฮ้ย เรา เราก็ใส่ได้นี่นา คือเราอะเพิ่งค้นพบว่าตัวเองอะชอบใส่เดรสยาว
อันนี้เหรอ อันไหน
ใช่เราชอบชุดนี้มากเลย มันใส่ไปทำงานก็ง่าย ขึ้นรถเมล์ก็สะดวก เพราะด้วยความที่เป็นเดรสยาว แล้วแบบว่าเอาไปใส่กับแจ็คเก็ตที่เป็นยีนก็ดูแบบเท่ๆน่ารัก
อ่า อ่า
ใส่เข้ากับเป็นแบบว่าคาร์ดิแกนข้างบนก็น่ารัก
ในปีนี้พี่พี่มีมีทริปที่ชอบไหม
เรามีแล้ว
อ่าตอบเลย
เรามีแล้ว เราชอบทริปที่ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัว
อ่า
ตอนต้นปีช่วงเมษา อันนี้ก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะ
หัวหินปะหัวหิน
ใช่ ใช่แล้วหัวหิน
เออหัวหิน
คลิปนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นมูดที่แบบว่ามูดมันดีที่พักก็ดีอาหารก็อร่อยแต่แบบแอบเสียดายที่แบบได้ไปแค่สองวันหนึ่งคืนแบบรู้สึกยังไม่จุใจ
สองวันหนึ่งคืนอืม
คราวหลังจะไปแบบสามวันสองคืน
ของ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ของเราเหรอเพิ่งลงไปล่าสุดเลยอะที่ไปทะเลอะก็ขับตั้งแต่จันทบุรีไล่มาระยองหัวหินเอ้ยไม่ใช่หัวหินมายังไง
หัวหินไหม หัวหินเราเราหัวหิน
เออ คือขับไล่ลงมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็สนุกดีเป็นคนไม่ชอบเที่ยวมี plan รู้สึกอะไรที่มีกรอบมันจะไม่สนุกชอบแบบไม่มีกรอบปีใหม่อ่ะปีข้างหน้าเออคิดว่าจะทำอะไรตามจริงอ่ะมี
อือหือ
plan ว่าอยากไปเที่ยวแต่ก็คือรอเนี่ยรอเนี่ยรอเธอ confirm เนี่ยเคสรออยู่เนี่ย
โอ๊ย ขอคิดก่อน ไม่รู้จะได้ไปไหม คือเคสอะบ่นกับจีนมากอยากเที่ยวเหนือ อยากเที่ยวเหนือช่วงแบบฤดูหนาวจังเลย อยากไปเหนือมาก
คือ สองปีที่แล้วแล้วนะเพื่อนกับคำนี้
ๆเออ ใช่ สองปีที่แล้วจริงๆก็นัดกันค่ะ แต่ว่าอันนั้นก็นั่นแหละ อย่างที่เราบอกแผนก็ยกเลิกเพราะโควิดเลย พี่ๆเคยอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองบ้างไหมคะ เคยไหม เคย ใช่ จริงๆแล้วแบบว่าไอชื่อ
เคย
somedayou อะ คือเราอะเคยคิดอยากจะเอาไปทำแบรนด์เสื้อผ้ามาก่อน แต่ว่าสุดท้ายก็มาทำ YouTube กันก่อน
ใช่ปีหน้าเลยไหมเพื่อน
อ่ะปีหน้าเลยค่ะ ปีหน้าเลยเนาะ
เออเดี๋ยวหาทำเลยเนาะแต่ว่าก็
ใช่ทำอะไรอะทำแบบหมายถึงว่าแบบสไตล์เสื้อผ้ายังไงดีอะ
เราอยากเราชอบสไตล์แบบที่เราแต่งตัวกันเลยเราอยากขายแบบว่าสิ่งที่เราชอบแล้วเราใส่เองอะ
เออ แล้วก็มาแนะนำคนอื่นว่าแบบมันใส่แล้วมันโอเค
เออ
มันแบบเป็นสไตล์ที่แบบว่า เออ ถ้าใครชอบสไตล์แบบเราอะ เฮ้ย ไปดู ไอ จี เราก็ได้ค่ะ
หรือว่าไปดูใน Unbox ก็ได้ส่วนมากเราจะแต่งตัวประมาณใน Unbox เลย
อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็จะมีความแบบว่าหวานหวานน่ารัก แล้วก็แบบเท่นิดนึง เขาเรียกไงเราก็จะชอบใส่ชุดที่มันแบบว่าใส่สบายอะ
อืม
เออ เนี่ยคือแบบ mindset ของการใส่เสื้อผ้าของพวกเรา
มีเทคนิคการจับคู่สีที่มันเป็นสีสดๆอะยังไง
อ๋อ เราอะส่วนใหญ่เราจะเลือกจากกลุ่ม กลุ่มเกาะกลุ่มจากสีโทน earth ที่มันกึ่งแบบว่า earth pastel หน่อย เรารู้สึกว่าสีพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นค่าสีอะไรอะ มันเอามาอยู่ด้วยกันแล้วมัน มันน่ารักไปหมดเลยอะ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวจะ pop up ให้ดูนะคะ ก็คือชาร์ตสีประมาณนี้เลยค่ะ
แต่ว่าตอนที่เราจับแต่งตัวเราไม่ได้มากางชาร์ตอย่างนี้ดูนะทุกคนคือมันเหมือนมันมันเป็นภาพติดตาว่าแบบสีนี้อยู่คู่สีนี้มันน่ารัก
อ่ะใช่ ใช่ใช่ใช่เราอ้างอิงจากเฉดสีค่ะ
อะไรเงี้ย
มากกว่าที่จะเลือกจิ้มเม็ดเม็ดสี
ใช่แต่ว่าจริงๆเรื่องแต่งตัวก็คือตามจริงแล้วแต่สไตล์ทุกคนเลยนะคืออยากให้แบบว่าแต่งตัวแล้วแบบมั่นใจเพราะว่ามันคือร่างกายของเรานะทุกคน
เออ แต่เราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า ถ้า ถ้าชุดไหนที่ใส่แล้วตัวเองมั่นใจ จะรู้สึกว่าวันนั้นฉันสวย
สวย
สวยเหลือเกิน
แล้วก็มีน้องถามในเรื่องของใส่แว่นของอะไรคะใส่ทรงไหนคะยี่ห้อไหนตัดที่ไหนอ่ะเดี๋ยวรวบเลยแล้วกัน
โอเค
อันนี้ของเราคือไปตัดที่เดียวกันเลยนะทุกคน ซึ่งเราก็ถ่าย vlog ไว้อีกแล้ว อ่ะเดี๋ยว pop up vlog ขึ้นมาก่อน อันนี้เป็นแว่นของ All Day
อันนี้ไม่ได้สปอนเลยนะคะทุกคน อันนี้ไปตัดด้วยตัวเอง แล้วก็ณปัจจุบันเขาก็ยังไม่สปอนนะคะ <laughs> มันดีเราก็เลยมาแนะนำเนาะ เป็นแว่นที่เรารู้สึกว่ามันไม่ขึ้นสนิมอะ แล้วสีก็ไม่ลอกไม่ถลอกอะ อันนี้คือทรงของจีน ของจีนจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมปะ
ประมาณนี้เลยแล้วก็จะตัดตรงกลางอย่างนี้ น้ำหนักไม่ได้ถึงกับเบาอ่ะกลางๆ ซื้อมาตอนนั้นเท่าไหร่นะ กรอบ สามพันห้าร้อย ป่ะ ค่าตัดอีก สามพัน
แต่ของเคสจะกรอบเป็นเหมือนทรงหยดน้ำ ค่าเลนส์จริงๆอ่ะ ถ้าเราไม่เอาเลนส์บูอ่ะ เขาจะคิดเป็น สามพัน รวมเลนส์เลย แต่ว่าเราอ่ะจะติดเลนส์บูเพิ่มขึ้นก็จะเป็น สามพัน บาท
อืม
ก็รวมแล้วก็คือ หกพัน อันนี้เดี๋ยว pop up ให้นะคะว่าเลนส์ที่เราใช้เป็นรหัสรุ่นไหน มีคนถามเรื่องคอนแทคเราใช่ไหม เอ๊ะ ปกติเราก็ไม่ค่อยถ่ายเห็นหน้านะ แต่ทุกคนก็แบบแอบสังเกตว่าเคสใส่คอนแทค
อืม
ใช่ เคสใส่คอนแทคนะคะ อันนี้จะเป็นคอนแทคที่เราชอบก็จะเป็นของ Olens เป็นแบรนด์ของเกาหลี อันนี้ก็พีในทวิตเตอร์มาค่ะ ส่วนใหญ่จะชอบแบบว่าพีช่วงที่มัน หนึ่งแถมสอง สองแถมหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ย ใส่แล้วแบบว่ามันธรรมชาติมาก แล้วมันนิ่มมาก แล้วเคสจะเลือกใส่เป็นรายวัน พอเข้าสู่คอนแทคเลนส์ยุค one day แล้วดีมากเลยนะจิน
มันออกไม่ได้เลยนะ แต่ก็ป้ายยาเราไม่ได้นะ
แบบว่าจะนอนแล้ว ก็หวังว่าเราจะส่งต่อความสุขให้กับทุกคนได้นะคะ
ฝากติดตามตัว vlog ของเราด้วยนะ แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆที่จะเกิดในช่องของ somedayou ตัวต่อไปนะทุกคน วันนี้เดี๋ยวจะไปนอนกันแล้วนะคะ นี่ก็คือเตรียมนอนแล้ว เตรียมนอนกันอย่างเต็มที่ และชุนก็เตรียมนอนแล้ว
ดัชชุน น้องดัชชุนนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังกัน นอนแล้วนะคะ
นอนแต่ก็ยังเซเว่นนะ
<laughs> ถอดแว่นไหมเพื่อน
สุขสันต์วันปีใหม่นะ บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย